พระมหาไพรวัลย์เล่าตำนานการบูชาหมาเรื่องจริงไม่ขายขำ เรื่องราวเกี่ยวกับการบูชาสัตว์ในตำนานต่างๆ อย่างพญานาคนรสิงห์ครุฑก็เป็นสิ่งที่หลายคนมีความคุ้นเคยแล้วก็ได้ยินกันมานานนะคะ น้อยคนนักจะได้ทราบว่ามีการบูชาหมาหรือบูชาสุนัขด้วย เคยได้ยินแต่แห่นางแมวกันซะมากกว่า ซึ่งวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 พระมหาไพรวัลย์ พระอาจารย์จากวัดสร้อยทอง ได้โพสต์ข้อความบอกเล่าตำนานการบูชาหมานะคะว่า การบูชาหมามีมานานแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องขายขำหรืออาตมาทึกทักเอาเอง มีภาพเขียนสียุคโบราณกว่า 3,000 ปีที่ยืนยันเรื่องนี้ คนโบราณบางกลุ่มนะคะ อย่างชาวลีซอหรือชาวปู้ไต่ในจังหวัดเหวินซานมณฑลยูนนานของจีน คนเหล่านี้ยกย่องหมามาก มีพิธีกรรมหุงข้าวใหม่เลี้ยงหมาด้วย เพราะในตำนานถือว่าหมาเป็นสัตว์ที่นำพันธุ์ข้าวมาให้กับมนุษย์ ชาวจ้วงแถบหลงโจวในมณฑลกวางสี ไทยใต้คงปู้ยีในจีน ชาวเขาเผ่ามูเซอร์ที่จังหวัดตาก ชาวเขาเผ่าลีซอ มีนิทานที่เล่าถึงหมาเป็นผู้นำข้าวมาให้มนุษย์ มีโครงเรื่องหลักคล้ายคลึงกันว่า บนโลกมนุษย์เดิมไม่มีข้าว มีหมาเก้าหางตัวหนึ่งไปขโมยพันธุ์ข้าวบนฟ้า โดยเอาหางไปจุ่มเมล็ดข้าว มนุษย์ได้พันธุ์ข้าวที่ติดมากับหางหรือว่าขนหมามาปลูกกิน หมาจึงมีบุญคุณแก่มนุษย์
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ